แล้วก็ดวงวิญญาณวันนี้ผมถามอาจารย์โอหน่อยอาจารย์โอเคลียร์ได้หมดไหมน้องมันกลัวตอนเนี้ย ทำพิธีไปเรียบร้อยเชิญพลังงานส่วนหนึ่งไปแล้วผมถามคุณผมให้คุณไปรู้สึกเองนะคุณลองเดินขึ้นไปกลัวไหมนี่ ไม่ต้องกลัวนี่ศาลพระภูมิเอาความรู้สึกของตัวเอง จริงๆจังๆเลยรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
รู้สึกดีค่ะ
เอาจริงๆนะไม่ต้องโกหกเรานะทั้งหมดมันคือพลังงานที่มันมาจากธรรมชาตินี่แหละและไอ้พลังงานที่คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่อยากจะ เข้าไปสัมผัสมันอะมันน่าจะหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นพลังงานที่มันดีขึ้นมาเนี่ยพอคุณทำแค่จุดเดียวดีแล้วเนี่ยจุดอื่นๆคุณต้องไปทำด้วยคุณเข้าใจถึงความรู้สึกดีๆใช่ไหมทำไมคุณถึงอยากออกไปอยู่ข้างนอกบางทีนะเพราะคุณรู้สึกดีกว่าคุณเห็นไหมลมที่ปะทะคุณนั่นคือลมที่เย็น คือลมที่เป็นพลังงานที่ดีรู้สึกดีขึ้นนะอ่ะโอเคไป